ซันไลต์กำจัดเพลี้ยไฟนะครับผม นี่ครับ ไปเบิ่งในเน็ตมา เขาบอกว่า ให้ถ้ามีเพลี้ยมีหยังให้ฉีดซันไลต์ลงไปนะครับ ฉีดทีเดียวหายครับผม ก็บ่รู้ว่ามันสิหายบ่หายนะครับ แต่ว่าเพลี้ยไฟนี่กินจนใบหยิกใบงอใบเหี่ยวใบขาดเบิดแล้วครับผม นี่ครับ ต้องมาลองเบิ่งครับ เอา น้ำซันไลต์ข่อยคือสิเบิดแล้ว <laughs> นี่ครับ ฉีดไปเลย เราเบิ่งผลอีกประมาณมื้อสองมื้อนะครับผม เนี่ยครับ หลังจากฉีดไปได้ มื้อสองมื้อนะครับผม สังเกตว่าเพลี้ยไฟเริ่มน้อยลง แต่ว่าก็ยังมีอยู่ครับนี่ครับ นี่ตัวนี้นี่ครับเนี่ย ยังมีอยู่นะครับเนี่ย ยังมีประปรายนะครับ ลดลงนะครับบ่ได้ว่าหายไปทันทีนะครับ ซันไลต์ มาฉีดนะครับ กำจัดเพลี้ย ค่อนข้างที่สิได้ผลนะครับ จะ เหลือหน่อยครับ บ่หมดครับบ่หมดไปทันทีนะครับก็เหลือหน่อย ต้องฉีดซ้ำครับถ้าฉีดซ้ำนี่น่าสิมีโอกาสหายนะครับผม มื้อนี้ก็มีความฝากมามีความรู้มาฝากพี่น้องส่ำนี้นะครับผม